สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้PONGGY CHANNEL อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำบราวนี่ครีมช็อกโกแลตกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY CHANNEL และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มทำครีมช็อกโกแลตกานาชกันก่อนครับโดยเราจะใช้ดาร์กช็อกโกแลต100 กรัม แล้วตามด้วยผงโกโก้10 กรัม วิปปิ้งครีม200 กรัม หลังจากนั้นผมก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดเข้าไมโครเวฟครั้งละ30 วินาทีสักประมาณ 3-4 ครั้งครับหรือสังเกตว่าช็อกโกแลตของเราเริ่มละลายครับแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีและได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับจากนั้นเราก็นำช็อกโกแลตไปพักไว้ในตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงให้ช็อกโกแลตของเราเย็นจัดครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำในส่วนของบราวนี่กันเลยครับเริ่มจากใช้เนยเค็ม85 กรัม ดาร์กช็อกโกแลต100 กรัม แล้วก็นำส่วนผสมทั้ง2อย่างเข้าไมโครเวฟครั้งละ30 วินาทีประมาณ2ครั้งครับ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้ง2อย่างให้เข้ากันดีจนออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับต่อไปให้เพื่อนๆเติมผงโกโก้ลงไป30 กรัม แล้วเราก็ค่อยๆคนผงโกโก้ให้ละลายดีครับ จนได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยจากนั้นเราก็จะพักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนแล้วไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับให้เพื่อนๆเตรียมไข่ไก่เบอร์2 2 ฟองใส่ในชามผสมครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป150 กรัมเพื่อนๆสามารถปรับความหวานได้ตามชอบเติมเกลือเล็กน้อยประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับผมจะคนแค่ส่วนผสมให้สีไข่ของเรามีสีอ่อนลงครับสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆไม่ต้องคนให้น้ำตาลทรายละลายหมดก็ได้ครับเพราะเราไม่ต้องการบราวนี่หน้าฟิล์มพอส่วนผสมของเราออกมาได้เป็นลักษณะประมาณนี้จากนั้นเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไป2ช้อนชาแล้วก็คนส่วนผสมให้พอเข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำช็อกโกแลตที่เราละลายเตรียมเอาไว้เทใส่ในชามผสมครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับวันนี้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์100 กรัมตามด้วยผงฟูเศษ1/4ช้อนชาหรือเพื่อนๆคนไหนจะไม่ใส่ก็ได้ครับแล้วเราก็ร่อนแป้งลงไปในชามผสมได้เลยครับ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งก็พอครับจนได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ถือว่าใช้งานได้ครับเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์วงกลมถอดก้นได้ขนาด3ปอนด์และรองด้วยแผ่นรองอบครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีแผ่นรองอบก็ใช้เป็นกระดาษไขแทนได้เช่นกันครับ พอเราเทเนื้อบราวนี่ลงไปจนหมดแล้วเราก็เอียงพิมพ์ให้เนื้อบราวนี่ของเราเสมอกันครับจากนั้นก็กระแทกพิมพ์สักประมาณ 3-4 ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศแล้วเราก็จะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 25-30 นาทีครับหรือแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยครับให้เพื่อนๆเช็คสุกอีกทีหนึ่งครับ และตอนนี้บราวนี่ของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราพักทิ้งไว้สักประมาณ 15-20 นาที จากนั้นเราก็จะนำเข้าตู้เย็นเพื่อให้บราวนี่เซ็ตตัวสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของครีมช็อกโกแลตกานาชกันต่อครับ ในคลิปนี้ผมแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลย เนื้อครีมช็อกโกแลตอาจจะยังไม่ได้เนียน ให้เพื่อนๆตีครีมช็อกโกแลตสักประมาณ 1-2 นาทีครับ หรือสังเกตว่าช็อกโกแลตของเราเริ่มฟูตัวและตั้งยอดอ่อนๆครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ พอตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ช็อกโกแลตครีมกานาชออกมาเนียนๆแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็จะนำครีมช็อกโกแลตไปใส่ในถุงบีบและแช่ตู้เย็นเตรียมเอาไว้ก่อนครับ และในส่วนของบราวนี่ผมก็พักไว้ในตู้เย็นประมาณ 2 ชั่วโมง จากนั้นเราก็นำออกจากพิมพ์กันครับ โดยเราจะใช้มีดกรีดขอบด้านข้างให้รอบ จากนั้นเราก็ดันก้นพิมพ์ออกได้เลยครับ แล้วเราก็แกะแผ่นอลูมิเนียมและแผ่นรองอบที่ก้นเนื้อบราวนี่ของเราออกก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับจากนั้นก็ใช้ที่แบ่งเค้กกดบราวนี่ของเราให้เป็นรอยให้ได้ขนาดที่เท่ากันครับ วันนี้ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 10 ชิ้นครับ แล้วเราก็ตัดบราวนี่ออกเป็นชิ้นเท่าๆกันได้เลยครับ วิธีการตัดบราวนี่ให้คมสวยบราวนี่ของเราจะต้องเซ็ตตัวดี มีดของเราจะต้องคมให้นำมีดไปลนไฟให้ร้อน แล้วก็นำมากดแบบนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญจะต้องทำความสะอาดมีดทุกครั้งในการตัดบราวนี่ครับ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ มีความคมสวยงามมากครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาแต่งบราวนี่ด้วยครีมช็อกโกแลตกันครับให้เพื่อนๆตัดถุงบีบให้ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ โดยเริ่มจากการตัดปลายถุงก่อนแล้วก็เฉียง 45 องศาครับ แล้วเราก็นำครีมช็อกโกแลตมาบีบลงบนหน้าบราวนี่ตามภาพได้เลยครับ และตอนนี้ในกลุ่มเบเกอรี่เห็นเพื่อนๆเขากำลังฮิตในการทำบราวนี่ dip ครีมช็อกโกแลตครับ เพื่อนๆสามารถใช้สูตรนี้ไปทำกันได้เลยครับ ตอนแรกผมก็จะทำเป็นสไตล์ dip ช็อกโกแลตครับผม แต่พอดีว่าไม่มีแพ็กเกจที่สามารถใส่เป็นครีม dip ช็อกโกแลตได้ เราก็นำมาแต่งหน้าแบบนี้ได้เลยครับเพื่อเพิ่มมูลค่าและความสวยงามเราก็จะตกแต่งด้วยผลไม้สดครับ วันนี้ผมเลือกเป็นสตรอเบอรี่ครับ แล้วก็บลูเบอรี่ครับ และผลไม้สดยังเพิ่มรสชาติให้กับบราวนี่ของเราด้วยครับ และผมก็ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยใบโรสแมรี่และก็ดอกไม้ทานได้ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับบราวนี่ครีมช็อกโกแลตของเราในวันนี้หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีสูตรบราวนี่ที่ถูกใจอยู่แล้วก็สามารถใช้สูตรบราวนี่ของเพื่อนๆได้เลย แล้วก็บีบวิปครีมหรือเป็นครีมช็อกโกแลตแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ